เตรียมตัวท้องได้เลยถ้าใครยังคุมกำเนิดด้วยวิธีการนี้อยู่นะคะ นั่นก็คือยาคุมฉุกเฉินค่ะ เคยอธิบายไปหลายคลิปแล้วว่ายาคุมฉุกเฉินเป็นทางเลือกรองสำหรับการคุมกำเนิดนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะอ่านข้อบ่งใช้ที่อยู่ข้างกล่องเขาให้ฟังเลยนะคะ เขาจะบอกว่าใช้สำหรับวิธีการคุมกำเนิดที่ผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องอย่างเช่นถุงยางอนามัยแตกถุงยางอนามัยรั่วลืมกินยาคุมรายเดือน หรือว่าจะเป็นผู้ที่ถูกข่มขืนหรือกระทำชำเราค่ะ แต่ก็ยังมีหลายคนนะคะ ที่เลือกใช้วิธีการนี้เป็นวิธีการหลักในการคุมกำเนิด อย่างเช่นตั้งใจไปมีเพศสัมพันธ์เลยก็เสร็จปุ๊บก็คือจะมากินยาคุมฉุกเฉินให้ไวที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะมีเพศสัมพันธ์เสร็จปุ๊บแล้วกินยาคุมฉุกเฉินทันทีเลย ก็ยังมีโอกาสในการตั้งครรภ์ได้อยู่นะคะ efficacy ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เรา delay การกินออกไปอีกเนาะแต่ไม่อยากให้ทุกคนตั้งธงในใจว่าจะไปตั้งใจมีเพศสัมพันธ์แล้วมากินยาคุมฉุกเฉินเอา อันนี้ก็คือเตรียมตัวท้องได้เลยนะคะ เพราะว่ายังมีโอกาสผิดพลาดซึ่งเป็นวิธีการที่พลาดกว่าวิธีอื่นๆ ถ้าคนที่ไม่พร้อมตั้งครรภ์ให้ใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์เพราะว่านอกจากจะป้องกันการตั้งครรภ์ได้แล้วยัง save เรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วย หรือไม่ก็คือเอาวิธีที่เหนือขึ้นกว่านั้น ก็คือจะเป็นการกินยาคุมรายเดือน การฉีดยาคุมหรือว่าการฝังยาคุมจะได้ผลดีกว่านะคะ